ประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางอนุรักษ์ บุญศล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสกลนคร พรรคเพื่อไทย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 3.1 ล้านล้านบาท มาตรา 14 งบประมาณรายจ่ายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานในกำกับ ให้ตั้งเป็นจำนวน 34,890 ล้านกว่าบาทค่ะ ท่านประธานคะ เกือบ 35,000 ล้าน ดิฉันปรับลด 5% เป็นเงินจำนวนประมาณ 1,750 ล้านบาทค่ะ เงินเกือบ 2,000 ล้าน ดิฉันจะให้เอาไปทำอะไรบ้าง และดิฉันจะถามกรรมาธิการงบประมาณว่า ท่านละเอียดรอบคอบ ไต่ถามทวงถาม หน่วยงานที่กำกับดูแลทางด้านเกษตร และเกษตรกรของทั้งประเทศอย่างไรบ้าง ดิฉันถามกรรมาธิการงบประมาณทุกท่านที่อยู่บนบัลลังก์ว่า ท่านได้ยินเสียงร้องไห้ของเกษตรกรหรือไม่ ท่านได้ยินเสียงร้องคำรามของยมทูตโควิด-19 หรือไม่ ท่านได้ยินเสียงหวีดร้องจากโรงพยาบาลสนามหรือไม่ ท่านได้ยินเสียงหัวใจเต้นตูมตาม และตามด้วยเสียงสะอื้นสั่นเครือจากศูนย์พักคอยหรือไม่ หรือกรรมาธิการ ได้ยินเสียงเพียงต้นสังกัดสั่งการ และเสียงศักดิ์ศรีของกรรมาธิการดังกลบความเดือดร้อน กระทั่งไม่หันไปมองเกษตรกรเลย หรือท่าน บอกว่า โยนให้เป็นชะตาชีวิตของเกษตรกรไป เสือกเกิดมาจน ท่านประธานที่เคารพคะ เกษตรกรทั้งหมดในประเทศไทย 8 ล้าน กว่าครัวเรือน และ อันนั้นครัวเรือนนะคะ 9,368,245 ราย เดือดร้อนอย่างแสนสาหัส เกษตรกรต้องการที่จะฉีดวัคซีนให้ตัวเอง เพื่อไม่ให้ตัวเองตาย วัคซีนซ่อนเงื่อนอยู่ไหนคะ วัคซีนสลับซับซ้อนอยู่ไหนคะ วัคซีนเจ้าปัญหาอยู่ไหนคะ ผู้ปกครองในขณะนี้จัดการบริหารให้เกษตรกรฉีดวัคซีนได้กี่คนแล้วคะ ดิฉันไปในบางหมู่บ้าน ไม่ว่าจะไปตามศูนย์พักคอย ไม่ว่าจะไปตามโรงพยาบาลสนาม ไม่ว่าจะไปตามเถียงนาน้อยที่กักตัว ยังไม่มีใครฉีดวัคซีนเลย วัคซีนอยู่ไหนคะ และกรรมาธิการ งบประมาณในปีนี้ ได้ ถามได้จัดสรรได้ดูแลเกษตรกรเพียงใด ดิฉันจะถามต่อไปค่ะ นั่นคือวัคซีนคน ต่อมาวัคซีนวัวควาย ลัมปีสกิน ดิฉันเคยอภิปรายในสภาแห่งนี้ว่า ความวัวยังไม่หาย ความควายเข้ามาแทรก คนยังไม่ได้วัคซีนเลย ลัมปีสกินมาแล้วค่ะ วัวควาย เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายใต้ถุนบ้าน ท่านประธานที่เคารพคะ วัคซีนอยู่ไหนคะ เมื่อวานนี้เจ้ากระทรวงให้ข่าวบอกว่า มีวัคซีน 5 ล้านโดส ฉีดไปแล้ว 98% ฉีดวัวควายของใครคะ วัวควายก็ต้องมีเส้นเหรอคะเดี๋ยวนี้ มีเส้นเหรอคะถึงได้ฉีดวัวควาย ฉีดให้ใครคะอยู่ไหนคะ แล้วที่แถลงข่าวอย่างนั้น เพื่ออะไรคะ การประดิษฐ์วาทกรรมไปวันๆนั้นที่ไม่ใช่ความจริง ทุกวันนี้มันจะต้องมีความจริงและแสดงความจริงใจต่อกันในสถานการณ์วิกฤตซ้อนวิกฤตค่ะท่านประธานคะ ดิฉันถามว่ากรรมาธิการท่านได้ทำงานละเอียดถี่ถ้วนถามเรื่องนี้ให้กับเกษตรกรหรือไม่ หรือ ท่านมีหน้าที่ดูแลงบประมาณของทั้งประเทศ ท่านโยนให้ไปที่ดิฉัน บอกกล่าวครั้งแรกว่าให้เป็นชะตาชีวิตของเกษตรกรไปเสือกเกิดมาจน ท่านประธานที่เคารพคะ ตอนนี้หมูตายค่ะ เล้าแล้ว เล้าเล่า เล้าละ100 ตัว 200 ตัว 20 ตัว 30 ตัว อำเภอสว่างแดนดินตายเกลี้ยง ดิฉันออกไปดู บอกว่า ถามหรือยัง ว่าเขาจะชดเชยเยียวยาอย่างไรบ้าง ถาม ทางด้านเกษตรหรือยังพี่น้อง เขาตอบมาว่า เขาไม่ให้ ถ้าชดเชยเยียวยาให้ผมได้สัก 7,000 บาท เล้าหมูผมจะมีหมูเป็นๆให้เลี้ยงอีกครั้งหนึ่งครับครู 7,000 บาท บางครั้งค่าอาหารของสมาชิกในสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ในค่ำคืนอันแสนหวานมากกว่านั้นอีกค่ะท่านประธานค่ะ ชดเชยเยียวยาเขาหน่อย นั่นคือ มนุษย์ ซึ่ง ได้ชื่อว่าเชื้อชาติไทยสัญชาติไทยค่ะ ดิฉันถึงปรับลด 5% 1,750 ล้านบาทช่วยเหลือเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเงินเยียวยาด้านใดไม่ว่าจะเป็นเงินชดเชยตรงไหนให้เข้าไปเถอะค่ะตอนนี้นั้นเสียงร่ำร้อง กล้องดังไปทั้งประเทศแล้วจะดังออกไปถึงต่างประเทศ อยากให้คนสมเพชมากกว่านี้เหรอคะ กรรมาธิการงบประมาณคะอยากให้คนสมเพชมากกว่านี้เหรอ ถึงจะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ดิฉันปรับลดงบประมาณในปีนี้ 5% ค่ะในของ เกษตรและสหกรณ์ 1,750 ล้าน ดิฉันต้องการวัคซีนวัวควาย ชดเชยเยียวยาวัวควาย ที่ตายด้วยโรคลัมปีสกินชดเชยเยียวยาหมูตายตามเล้าหมูต่างๆต้องให้เขาค่ะไม่งั้นเขาจะไม่สามารถฟื้นคืนชีวิตมาได้นี่คือ 5% ที่ดิฉันตัดในงบประมาณของมาตรา 14 ค่ะขอบพระคุณค่ะ